นี่ครับมันก็จะได้ทรงแบบนี้เลย สวัสดีครับผมมาอีกแล้วนะครับสำหรับกางเกงทรงแปลกตัวนี้นะครับ กลับมาอีกแล้ว กางเกงทรงแปลกนะครับเคยลงคลิปไปน่าจะ2คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้า ฟ้าเข้มนะครับ เริ่มกันเลยนะครับกางเกงทรงแปลก ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เอว33นะครับ เป้า31นะครับตัวนี้ เราก็แบ่งครึ่งของ31ส่งเป้าหน้าเข้ามานะครับ ตัวนี้มีจีบนะครับที่จีบลึกๆนะครับจีบใหญ่ๆนะครับตรงนี้ ผ้าแหว่งนะครับตรงนี้ผ้าแหว่งไม่ได้ขยับเข้ามาใหม่นะครับ เอว33เราหาร4นะครับทีนี้7ได้จีบหน้าจะมีจีบใหญ่2จีบนะครับ จีบแรก4นิ้วจีบที่2 3นิ้วก็เป็น7นิ้วนะครับ <coughs> สะโพก40สะโพก40เราหาร4ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาบวกจีบ อีก4นิ้วนะครับด้านล่าง จากที่เราหาร4สะโพกแล้วนะครับเรามาบวกจีบอีก4นิ้วนะครับ ได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งกับเส้นเป้ายื่นเป้าหน้านี้นะครับได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งนะครับ ตัวนี้ความยาว41เพื่อใช้ 2-3 นิ้วได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แบ่งเราก็วัดจุดกึ่งกลางของมหาริมผ้านะครับเนี่ยของมหาริมผ้าได้เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดลงมาถึงปลายขาเลยนะครับ มันก็จะได้เส้นจุดกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันมีจีบเราขีดขึ้นข้างบนได้เลยนะครับมีจีบ ต้นขา29ครึ่งนะครับ ต้นขา29ครึ่งเราตัด29เลยนะครับ เราหักแค่ครึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ ทรงแปลกตัวนี้ เข่าลงมา12นิ้ว เข่า27เราก็แบ่งครึ่งเลยครับ เราก็ตัด13นิ้วครึ่งนะครับ13นิ้วครึ่งเลยนะครับ27ปลายขาก็27ครับ เราก็ตัด27เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขีดขึ้นไปหาข้างบนเลยครับ นี่ครับมันก็จะได้ทรงแบบนี้เลย กางเกงทรงนี้จะชิ้นหน้าจะใหญ่กว่าชิ้นหลังนะครับกางเกงทรงนี้ ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็จะเป็นไอ้ตัวสีแดงๆนะครับที่ผมลง นะครับ สีแดงกับสีเทานะครับที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ไม่ใช่ไม่รู้ว่าสีแดงหรือสีส้มครับนั่นแหละตัวนั้นแหละทรงนี้เลย นะครับ จีบหน้า4 นิ้วเลยนะครับจีบหน้า นี่ ความลึกของจีบถึงต้นขาเลยครับ จีบที่2ก็ขยับมา นิ้วครึ่งนะครับ จีบนี้ใหญ่3 นิ้วนะครับ นี่ลงมาถึงต้นขาเหมือนกัน นี่ครับก็จะได้ ชิ้นหน้าแบบนี้เลยครับกางเกงทรงแปลก ตัดเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนดูคลิปผมนะครับ ไปไปมามาก็ได้การต้อนรับเป็นอย่างดี ขอบคุณมากๆเลยครับ มาทำชิ้นหลังต่อเลยนะครับทรงแปลก ไอ้เข่ากับปลายนี่เราไม่ได้หักนะครับเราตัดแบ่งครึ่งเลยนะครับเข่ากับปลายเราก็ไม่ต้องยื่นนะครับเราไม่ต้องส่ง เราก็ขีดไปตามชิ้นหน้าเลยนะครับ เข่ากับต้นขาแต่ว่าต้น เข่ากับปลายขาส่วนต้นขาเนี่ยเราหักไว้ครึ่งนิ้วนะครับ เราก็ยื่นออกมาครึ่งนิ้วนะครับเนี่ยช่วงต้นขา นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาหา ตำแหน่งเป้านะครับส่งเข้ามานะครับ แล้วก็วางไม้บรรทัดลักษณะนี้นะครับเป้าหลัง นี่ แล้วก็เปิดแผ่นหน้าขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นเป้าหลังนะครับ โค้ง นะครับ เอว33แล้วก็บวกจีบ1 นิ้วนะครับ สะโพกเราหาร4นะครับตัวนี้สะโพก42นะครับ เสร็จแล้ว เส้นต้นขานี่เราก็เสมอชิ้นหน้าเลยนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ ด้านหลังเราส่งขึ้นมา1นิ้วนะครับ ด้านข้างเสมอ ด้านข้างเสมอชิ้นหน้า นะครับแบบนี้ มาเช็คเป้ากัน วางเลข3ตรงจุดที่เราจะเย็บนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาตามโค้ง เป้า31นะครับตัวนี้ นะครับลงตัวพอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมชิ้นหลัง ตัดเลยนะครับ ทรงนี้จะเปลืองผ้ามากเลยนะครับทรงนี้ใช้ผ้า เกือบ2 เมตรครึ่งเลยนะครับ ทรงนี้ ด้านข้างนี้เราก็ตัดเสมอชิ้นหน้าไปเลยครับ ครับปลายขาเราก็ตัดเสมอชิ้นหน้าไปเลย เสร็จแล้วครับชิ้นหลัง ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าตรงนะครับกระเป๋าตรงเราก็วัดจากริม เสมอชิ้นหน้านี้ลงมา2นิ้วนะครับ แล้วก็กว้าง6นิ้วครึ่งนะครับกระเป๋าตรงนะครับ กระเป๋าหลัง ต่ำลงมา4นิ้วครับเพราะว่าเอวสูงมาก ด้านข้างนี้ก็ขยับเข้ามา2นิ้ว1 4ครับ แล้วก็แบ่งครึ่งของกระเป๋าหลังก็จะได้เส้นกีบหลังหรือว่าเกล็ดหลังนะครับ นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ